สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายเทปนี้ครับกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับศึกมวยไทยปะทะเขมรโดยจะเป็นผลงานของแจ๊คอภิชาติมวยไทยจอมปราบนักชกเขมรโดยจะเจอกับชัยศาลามวยเจ้าบ้านที่ใหญ่ยาวกว่ากันเยอะติดตามรับชมกันครับไฟนี้นักชกไทยเล็กกว่าเขาเยอะเลยนะฮะจะสามารถรอดกลับเมืองไทยได้หรือไม่โปรดติดตาม และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยเขมรจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันสิบเก้า หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือแจ๊คอภิชาติมวยไทยเจอกับชัยศาลา นักชกเขมรเจ้าบ้านนะครับ นี้จะต่อยกันแบบกติกามวยเขมรพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมกำหนด ห้ายกครับ รายการนี้มีขึ้นเมื่อราวๆสี่ปีที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงที่ ไทยกับ มวยไทยกับกุนคแมร์นี่ยังไม่มีปัญหากันนะครับ เพิ่งมามีปีสองปีหลังนี่เองครับก็เจอ เรียกว่าเจออิทธิฤทธิ์การการเคมของเขมรนะครับ เรียกว่า คนไทยเรานี่งงแตกเลยนะครับ ทั้งทั้งที่ก็อย่างที่หลายๆคลิปหลายๆครั้งครับเรา เคยอธิบายไปแล้วว่า อย่างน้อยๆนะครับมวยไทยเวทีครับมวยไทยในรูปแบบปัจจุบันที่เขมรจัดอยู่ ล้วนแต่ได้อิทธิพลจากมวยตู้ครับจากมวยไทยห้ายกครับ ก็ย้อนกลับไปเมื่อ หลายปีที่แล้วครับ ก็น่าจะมี เกือบยี่สิบปีนะครับ ตอนนั้นนี่เขมรก็ยังไม่มีจัดมวยนะครับ คนเขมรนี่ก็ดูทีวีบ้านเรานะครับดูช่องเจ็ดช่องสามครับดูทีวีบ้านเราครับ พอนึกอยากจะจัดมวยครับยังไม่มีองค์ความรู้ก็มีการ เชิญคนไทยนะครับที่ มีองค์ความรู้ด้านนี้ครับไปช่วยจัดมวยครับ คำว่ากุนขแมร์ในยุคนั้นนี่ยังไม่ถือกำเนิดนะครับยังไม่รู้จักครับ ก็รู้จักแต่ประดาเสรีครับ มวยเสรีของเขมรเขานะครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนักมวยไทยของเราครับนั่นก็คือแจ๊คอภิชาติมวยไทย ยี่สิบห้าปีแล้วนะครับในตอนนั้นสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับเล็กกว่าชัดเจนนะครับมุมน้ำเงิน ชัยศาลา นักมวยเขมรเจ้าบ้านครับยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ น่าจะดูแล้ว ไทยนี้น่าจะ ใหญ่ยาวกว่าเยอะครับชัยนี่มวยเขมรนะครับชื่อคล้ายๆคนไทยแต่เป็นคนเขมรนะครับ ตัวใหญ่ยาวเยอะครับบังแทบมิดครับ ยกแรกครับดูเชิงกันไปก่อนครับ โยกเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยแจ็คครับ ถีบขาหน้าไป ถีบทำลายจังหวะไปนะครับดึงหลบ พยายามจะสับขาครับ ด้านของอุ้ยเตะขาแล้วแม่แม่เริ่มละเริ่มแล้วโอ้ยเตะขาแล้วมันได้ผลครับเตะขาแล้วทางแจ็คนี่ สะดุ้งนิดหน่อยครับพยายามจะซ้ำครับเดินลุกเดินลุยใหญ่เลยครับตอนนี้ ใหญ่กว่าด้วยครับ เล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าครับ พยายามจะหลบครับตอนนี้แจ็ค เกี่ยวในจับในคล้องคล้องจับโหนบนเลยครับทางด้านของแจ็คครับเล็กกว่าแต่ คล้องบนเลยครับโหนโหนคอเลยครับ เริ่มใหม่ครับ พยายามจะเดินเข้าหาครับทางด้านของชัยมวยเขมร เน้นไปที่ช่วงล่างเนี่ยครับไต่แล้วมัน ได้ลุ้นครับไต่อีกทีครับ พยายามจะย้ำไปที่บริเวณขาขวาหน้าของ แจ็คครับ กระแทกยับอูนี่ครับดูเหลี่ยมนี้นี่ มันใหญ่กว่าเยอะครับ มาการเบรกเกมครับอาจจะมีการผิดกติกาเล็กน้อยครับอ่าสับชกใหม่ครับ นาทีหลังของยกที่หนึ่งเลยนะครับ นะครับพยายามจะเน้นไปที่ ขาขวาหน้าของแจ็คครับ ใหญ่กว่าด้วยครับนี่ครับโหเน้นเลยครับเน้นอีกทีครับเตะสามสี่ดอกแล้วครับตอนนี้ กระแทกยับครับพยายามจะออกอาวุธรบกวนชัยตลอดครับสำหรับแจ็คครับนี่ครับโอ้ยลุกไล่ใหญ่ครับอู้เตะสูงครับดึงหลบทันครับแจ็คโอ้โห แม่แกสูงกว่านี้หน่อยนี่อาจโดนครับอาจโดนแข้งของชัยชัยยังเดินครับ ขยับ โยกหาครับ แหมเหลือไม่กี่วิแล้วครับตอนนี้จะหมดยกที่หนึ่งครับ เน้นไปที่ช่วงล่างของแจ็คครับแจ็คนี่เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ แม่ ออกอาการสะดุ้งให้เห็นทีเดียวนี่เป็นเรื่องเลยครับ หมดยกแรกครับ รอดไปได้ครับ มาที่ยกที่สองต่อเนื่องแบบไวๆเร็วๆเลยนะครับ มุมแดงนี่ชัยสารานักมวยเขมรครับแจ็คอภิชาติมวยไทยน้ำเงินนะครับ ยกที่สองเริ่มครับ แจ็คนี่น่าจะมีแผน ต้องมีแผนแล้วครับตอนนี้ตั้งรับอย่างเดียวนี่ เหมือนรอแพ้ครับชกในบ้านเขาถิ่นเขาตัวก็เล็กกว่าด้วย ตัดขาคืนครับแจ็ค ไปเดินครับแหมพยายามจะรัวหมัดครับ เน้นขาเหมือนเดิมครับเน้นช่วงล่างเหมือนเดิมครับชัย นะครับสาดสายอู้ฟันศอกครับเอาเอาเอาฟันศอกขวาเกี่ยววงในขวาขวาง กรรมการว่าไงอ้าว อ้าวโอ้โห ครับมีแตกแน่ๆครับอย่างนี้ทรงนี้โอ้ยเลือดเลือดเลือดหลั่งรินแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ไหลเป็นทางนะครับตอนนี้ แม่ทีเดียวเท่านั้นเองครับ ต้นยก ยกที่สองนะครับโอ้ย พอสมควรเลยครับพอสมควรครับพอสมควรหมอว่าไงครับเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าแพทย์สยาแพทย์สนามครับขออภัยแพทย์สนามนี่จะอนุญาตให้ ทางด้านของชัยศาลาชกต่อหรือเปล่าครับ อุ้ยนี่เป็นจังหวะนี้ครับจะฟันศอกสวนไปเลยครับ ฟันเสร็จปุ๊บจะเกี่ยวโหนเลยครับนี่ครับดูภาพช้าครับแหมบังไปหน่อยครับไต่ซ้าย นี่ครับยิงขวา พอขวาพอขวายิงไปเสร็จปุ๊บขวาตกปุ๊บแจ็คฟันสวนเลยครับ โอ้กล้องบริเวณ อีกมุมหนึ่งเหลี่ยมหนึ่งอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่ครับ น่าจะบริเวณ โอ้ไม่น่าจะไหวครับดูสุอ้าวเนี่ยครับไม่น่าจะไหวเลยครับ เข้ามาขอโทษขอโพยกันแล้วนะครับ มาแตกบริเวณ เหนือคิ้วขวาครับ เลยไปหน่อยครับก็เกือบจะถึงเรียกว่าเกือบจะถึงตีนผม บริเวณฝั่งขวานะครับ โอ้ จบแบบ เรียกว่า ผิดคาดนะครับเพราะว่ายกแรกนี่แจ็คโดนเตะขาทำท่าไม่ดีนะครับหาดูภาพช้าครับ เตะขวาไปก่อนเตะซ้ายไปก่อนครับจังหวะนี้เตะซ้ายนี่ครับ พอแกต่อยขวาปุ๊บขวาตกปุ๊บนี่แจ็คจะฟันสวนเลยครับดึงหลบแล้วควันฟันสวนเลยครับนี่ครับเตะเตะซ้ายต่อยขวา นี่ครับแจ็คฟันสวนเลยครับ คือเป็นจังหวะที่ขวาของชัยตกพอดีครับแกก็ ฟันศอกซ้ายสวนเลย โอ้ เด็ดขาดยิงครับแจ็คต้องยอมรับเลยครับว่ามีทีเด็ดทีขาดนาทีทองนี่ยอดเยี่ยมจริงครับ ก็รอประกาศชูมืออย่างเป็นทางการครับ โอ้เลือดยังเต็มตัวอยู่เลยครับน่าจะหลั่งลินเยอะครับเรียบร้อยครับแจ็คอภิชาติมวยไทยครับเป็นฝ่าย ฟันศอกครับเอาชนะน็อกทางด้านของชัยศาลาในยกที่สองครับเรียกว่าเป็นศอกที่เด็ดขาดจริงๆครับดอกเดียวพลิกเกพลิกเกมปิดเกมเลยนะครับ ก็รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนรับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่